ทุกความฝันเป็นจริงได้แน่นอนค่ะ ถ้าเราได้รู้เรื่องนี้นะคะ หลายคนมีความฝันมีเป้าหมายนะคะ แต่ไม่รู้ที่จะพาความฝันของเราให้กลายเป็นความจริงได้ยังไง เพราะว่าเราไม่รู้อีกหลายๆเรื่องค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณได้รู้3เรื่องนี้ คุณเองเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ วันนี้คุณเริ่มต้นความฝันของคุณนะคะ เริ่มต้นเป้าหมายของคุณนั้นด้วยจุดจบค่ะ การที่ใครหลายๆคนนะคะ มีความฝันนะคะ แต่เริ่มนับ 1 2 3 จนกว่าจะไปถึงเส้นชัยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกพลังตกและหมดแรงและหยุด การก้าวเดินของคุณได้นะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้นะคะ เราเริ่มต้นด้วยจุดจบหรือภาพแห่งชัยชนะของเรานะคะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าการที่เราคิดถึงชัยชนะหรือว่าเส้นชัยของเรานั้น ความฝันของเรานั้นนะคะ มันจะทำให้เรามีแรงผลักดันค่ะ เพราะเรารู้ว่าความฝันนั้นมันเป็นจริงอยู่แล้ว มันเลยทำให้เราจะลงมือทำในสิ่งนั้นด้วยความสุขและความสนุกค่ะ 2. นึกถึงผลลัพธ์นะคะ และก็คิดถึงว่าตอนนี้นะคะ เราเองมีความฝันแบบนี้ และต้องมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่ก็มีความฝันเหมือนเรา ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ทำความฝันนี้เป็นจริง จะดีมากแค่ไหนที่เราสามารถที่จะส่งต่อความฝันหรือวิธีการที่จะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงให้กับผู้คนอีกมากมายนะคะ นึกถึงผลลัพธ์และคนที่รอเราอยู่และมันจะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงโดยเร็วค่ะ 3. อยู่กับปัจจุบันขณะให้มีความสุขที่สุดนะคะ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเรามัวแต่กังวลถึงเรื่องในอนาคต หรือมัวแต่กังวลกับเรื่องในอดีตนั้นนะคะ มันจะทำให้เราหมดพลังและก็ไม่สามารถที่จะพาความฝันของเราเป็นจริงได้ค่ะ ฉะนั้นเราจงปิดกั้นนะคะ ตัวของเราเองให้อยู่เฉพาะในปัจจุบันขณะเท่านั้นนะคะ การที่เราไม่คิดถึงอดีต เราไม่คิดถึงอนาคตนะคะ มันยิ่งจะทำให้แรงโฟกัสของเรานะคะ อยู่ในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ มันจะพาให้คุณไปสู่เส้นชัยได้ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ จงอยู่กับเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้นะคะ ลงมือทำมันด้วยความรักและความสุขนะคะ เพราะรู้ว่าความฝันที่คุณตั้งใจไว้นะคะ มันเป็นจริงแน่นอนนะคะ จงทำในวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่วันข้างหน้าของคุณก็จะดียิ่งกว่านี้แน่นอนค่ะ เพราะการกระทำในปัจจุบันขณะนี้จะส่งผลต่อการกระทำและความฝันในอนาคตแน่นอนค่ะ 3 ข้อนี้นะคะ จะช่วยให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังเพื่อที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ